กรณีโจทย์ให้หาความสูงของตึก เราจะใช้ความรู้เรื่องสามเหลี่ยมคล้ายในการทำโจทย์ข้อนี้นะครับ ก็เดินมาดูที่สามเหลี่ยม ABC ก่อน จะพบว่ามุม B กลาง 30 องศา และสามเหลี่ยม ADE มุม D ก็กลาง 60 องศา นั่นคือสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนี้มีมุมเท่ากัน 2 คู่ และอีกมุมหนึ่งคือมุม C กับมุม E เนี่ยก็เป็นมุมฉาก ดังนั้นสามเหลี่ยมที่มีมุมเท่ากัน 3 คู่ ก็คือสามเหลี่ยม ABC กับสามเหลี่ยม ADE เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมคล้าย ซึ่งจากสมบัติของสามเหลี่ยมคล้ายเนี่ยอัตราส่วนระหว่างด้านที่สมในกันจะต้องเท่ากัน ดังนั้นด้าน BC ส่วน AC จะเท่ากับด้าน AC ส่วน DE เพราะฉะนั้นความยาวของด้าน BC เนี่ยก็จะเท่ากับด้าน AC ส่วน DE คูณกับ AE ซึ่งเมื่อแทนค่าก็จะเท่ากับ 24 ส่วน 10 คูณกับ 15 ตัดทอนกันก็จะได้เท่ากับ 36 ดังนั้นความสูงของตึกเท่ากับ 36 เมตร ข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะครับ